สวัสดีครับ LazyWind สายลมเอื่อยเย็นสบายมาพบกันอีก พร้อมกับกระแสการจัดตั้ง Entertainment Complex ที่หัวใจของ Complex ก็คือบ่อนหรือคาสิโนนั่นเอง ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ร้านค้าจำหน่ายสินค้าอัตลักษณ์ไทย หรือว่าสินค้าแบรนด์ high-end หรือว่ามีคอนเสิร์ตฮอลล์เพราะถ้าไม่ตั้งใจจะให้มีคาสิโน โครงการ Entertainment Complex ก็คงไม่ได้เป็นวาระแห่งชาติ เป็นข่าวทุกวันอย่างที่เป็นอยู่นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องคำว่าคาสิโนในแง่ของภาษาศาสตร์กันสักนิดนะครับ เราจะได้ยินสื่อออกเสียงว่ากาสิโนมากที่สุด โดยเฉพาะเวลาอ่านข่าว แต่เวลาพูดคุยเสวนา คนจำนวนไม่น้อยออกเสียงว่าคาสิโน เป็นอันว่าเราเข้าใจกันชัดนะครับว่ากาสิโนและคาสิโนคือคำเดียวกัน เมื่อเป็นคำเดียวกันทำไมถึงออกเสียงต่างกัน ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเข้าใจตรงกันอยู่ดี พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานอธิบายว่ากาสิโนเป็นคำมาจากภาษาฝรั่งเศส กาสิโนนั้นหมายถึงสถานการพนันขนาดใหญ่และโอ่โถง มีการพนันหลายชนิดเช่นรูเล็ตไพ่ แล้วก็มีเว็บไซต์และเพจของโซเชียลมีเดียนำข้อมูลจากราชบัณฑิตยสถานเผยแพร่กันต่อๆไป แต่แหล่งอ้างอิงอื่นๆทั่วโลกอธิบายว่าคำว่าคาสิโนมาจากภาษาอิตาเลียนซึ่งออกเสียงว่าคาสิโนเป็นเสียงคอควายนะครับ ตามการออกเสียงอักษร C ในภาษาอิตาเลียนซึ่งมาจากภาษาลาตินคาสิโนมีรากคำมาจากคำว่า casa ซึ่งแปลว่าบ้านหลังเล็ก หรือว่าสถานที่ชุมนุมสถานที่รวมตัวกัน การอ้างถึงคำว่าคาสิโนว่ามาจากภาษาฝรั่งเศสแล้วถอดเสียงเป็นกาสิโนจึงไม่ใช่การถอดเสียงจากต้นทางในภาษาฝรั่งเศส อักษร C ในภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ออกเสียงกอไก่นะครับ แต่เป็นเสียงคอควายหนักๆคือคาสิโนส่วนในภาษาฝรั่งเศสจะออกเสียงกอไก่เมื่อตัวสะกดด้วยตัว G อย่างเช่นคำว่า grand ซึ่งแปลว่าใหญ่หรือว่าสูงใหญ่ garçon เด็กชายหรือว่าใช้เรียกพนักงานเสิร์ฟ garage โรงรถหรืออู่ซ่อมรถ gâteau ก็คือเค้กกาโตนั่นเองนะครับ แล้วก็คำว่า guide ที่หมายถึงไกด์นำเที่ยวหรือว่าคนนำทาง คำว่า casino เน้นหนักที่พยางค์กลางคือ casino เช่นเดียวกับคำว่า tuxedo mosquito หรือว่าเครื่องดื่มเช่น mojito martini และ tequila นั่นเองครับ แถมด้วยคำว่า arena อีกคำหนึ่ง แล้วก็ยังมีชื่อคนนะครับที่เน้นเสียงที่พยางค์กลางคือ Serena แล้วก็ Cecilia ถ้าพูดถึงคาสิโนคนส่วนใหญ่ที่แม้จะไม่ใช่นักเดินทาง ก็อาจจะนึกถึงที่ตั้งของคาสิโนที่โด่งดังไปทั่วโลก เช่นที่ลาสเวกัส มาเก๊า Riviera และ แอตแลนติกซิตี้ การเปิดคาสิโนหรือว่าอนุญาตให้ตั้งคาสิโนได้นั้นมักจะมีสาเหตุหลักคือกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับเมืองหรือกับภูมิภาคนะครับ อย่างเช่นที่ลาสเวกัสซึ่งอยู่ในรัฐเนวาดา รัฐนี้มีพื้นที่เป็นทะเลทรายกว้างขวาง ยกเว้นทางตอนเหนือและทางแถบตะวันตกของรัฐ ในพื้นที่ซึ่งเอื้ออำนวยต่อการเลี้ยงสัตว์ มีทุ่งหญ้าให้ปศุสัตว์ มีทุ่งหญ้าไว้เลี้ยงปศุสัตว์ เช่นวัวและแพะ ก็จะทำการเกษตรได้ด้วย ในพื้นที่อื่นๆที่มีระบบชลประทานก็เช่นกันครับ รายได้เข้ารัฐอีกทางหนึ่งของเนวาดาที่มีมาเกือบ สองร้อย ปีก็คือการทำเหมือง เช่นเหมืองแร่ทองคำและเงิน แต่เมื่อเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด กฎหมายของรัฐเนวาดาก็ให้มีการจัดตั้งคาสิโนขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และเริ่มมีการเปลี่ยนโฉมลาสเวกัสให้เป็นเมืองที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยคาสิโนและ Entertainment Complex ถึงกระนั้นก็ตามนะครับ กว่าที่ลาสเวกัสจะเป็นที่รู้จักในฐานะเมืองคาสิโน ก็ต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบ ปี คือเข้ายุคทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และดังระดับโลกด้วยการแสดงคอนเสิร์ตของนักร้องดัง มาเปิดการแสดงทุกคืนเป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์ หรือว่าเป็นเดือนในสถานที่ดังๆ อย่างเช่น Caesar Palace และ The Mint ในอีก สิบ ปีต่อมา คือในยุค ซิกตี้ส์ ลาสเวกัสก็ขยายตัวมีการพัฒนารูปแบบสถานบันเทิงต่างๆมากขึ้น นักท่องเที่ยวที่ไม่ชอบพนันก็อยากมาเห็นสีสันของลาสเวกัสทั้งกลางวันกลางคืน มีถนนสายหลักคือลาสเวกัสสตริป ดึงดูดผู้คนให้มาช้อปปิ้ง ชิมอาหารจากร้านระดับมิชลิน และร้านชื่อดังจากทั่วสหรัฐและทั่วโลก ซึ่งมาเปิดสาขาที่ลาสเวกัส มีสวนสนุก มีเครื่องเล่นสำหรับคนทุกวัย นักท่องเที่ยวอาจจะลองเสี่ยงโชคง่ายๆกับเครื่อง Slot Machine เพื่อให้พูดได้เต็มปากว่ามาถึงลาสเวกัสแล้ว ได้กินดื่มชมการแสดงและเล่นพนัน ในปัจจุบันนี้ลาสเวกัสมีโรงแรม คาสิโน และ Entertainment Complex มากมายหลายแห่งนะครับ มากกว่า หกสิบ แห่ง และมีทั้งคาสิโนระดับ high-end และระดับปานกลาง สนองกับนักท่องเที่ยวทุกระดับ ให้ได้มีโอกาสสัมผัสความเป็นลาสเวกัสได้ตามฐานะของตนเอง เพราะแม้จะไม่มีเงินถุงเงินถัง เมื่อได้มาถึงลาสเวกัสแล้ว พาครอบครัวไปสนุกกับเครื่องเล่น กินอาหารอร่อย ใช้จ่ายช้อปปิ้งอื่นๆ ที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับลาสเวกัสและรัฐเนวาดาโดยรวมครับ ส่วนนักพนันมืออาชีพ เป็นนักพนันมือหนัก พนันด้วยเงินก้อนโต ก็จะเลือกพักในโรงแรมระดับ high-end และใช้บริการของคาสิโน high-end อย่างเช่นที่ Bellagio The Venetian and Palazzo The Venetian and the Palazzo Wynn Las Vegas Aria Resort Caesar Palace The Cosmopolitan และ Mandalay Bay ส่วนคาสิโนที่ Atlantic City ในรัฐนิวเจอร์ซีย์นั้น ตัวเมือง Atlantic City ก่อตั้งมาได้ สองร้อย กว่าปีแล้วนะครับ แต่เริ่มมีการเปิดคาสิโนกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หรือว่าเมื่อประมาณ ห้าสิบ กว่าปีก่อน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการตกงานของผู้คนจากสาเหตุภาคอุตสาหกรรมหดตัว โรงงานปิดตัวเลิกกิจกรรมไปหลายแห่ง โดยเฉพาะในกลุ่มโรงงานเหล็กและโรงงานต่อเรือ Atlantic City ตอนที่เปิดตัวในช่วงท้ายของยุค เซเวนตี้ส์ นั้น ถือว่าเป็นคู่แข่งของลาสเวกัสเลย มีคาสิโนหลายสิบแห่ง มีโรงแรม high-end มีนักร้องมีชื่อไปให้ความบันเทิง นักเล่นพนันที่อยู่ทางฟากตะวันออกของสหรัฐอเมริกาที่มีเวลาจำกัด ไม่อยากจะเสียเวลาเดินทางไปลาสเวกัส ก็ไปที่ Atlantic City แทนได้อย่างสบายๆ ไม่ว่าจะขับรถไปเอง ใช้บริการรถไฟหรือว่านั่งรถบัส Greyhound ซึ่งใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงจากนิวยอร์กนะครับ ด้วยระยะทางห่างกันประมาณ สองร้อย กิโลเมตร ประมาณว่าอยู่กรุงเทพแล้วอยากจะไปคาสิโนที่โคราช หรือว่าไปที่ระยอง หรือว่าจันทบุรีก็ได้นะครับ พูดถึงขับรถไป สาม ชั่วโมง อีกไม่นานถ้ามีรถไฟความเร็วสูงก็ใช้เวลากรุงเทพโคราชด้วยเวลาเพียงชั่วโมงเดียวเท่านั้นครับ กฎหมายที่อนุญาตให้เปิดคาสิโนได้ของรัฐเพนซิลเวเนียและแมริแลนด์ ก็ทำให้มีคาสิโนที่แย่งลูกค้าไปจากแอตแลนติกซิตี้เช่นกัน แต่แอตแลนติกซิตี้ก็ยืนหยัดปรับปรุงตัวเองตลอดเวลาทั้งเรื่องท่องเที่ยวบันเทิงและช้อปปิ้ง บางรัฐในสหรัฐอเมริกาก็ผ่านกฎหมายให้เปิดคาสิโนได้ แต่มีเงื่อนไขเฉพาะพื้นที่ อย่างเช่นในรัฐมิสซิสซิปปีและรัฐอิลลินอยส์ให้เปิดคาสิโนได้เฉพาะบนเรือสำราญท่องเที่ยวแม่น้ำ หรือที่เมืองดีทรอยต์รัฐมิชิแกนที่อุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ทรุดตัว ก็เปิดคาสิโนเพื่อช่วยให้เกิดการจ้างงานขึ้นอีกหลายหมื่นตำแหน่ง เพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวให้กับรัฐมิชิแกน และดึงดูดผู้คนจากรัฐใกล้เคียงอย่างเช่นรัฐโอไฮโอและอินเดียนามายังดีทรอยต์ เกิดการขยายตัวทางธุรกิจที่ตอบสนองและเกี่ยวเนื่องกับคาสิโน ในยุโรปเขตหรือเมืองที่มีคาสิโนโด่งดังรู้จักกันดีทั่วโลกได้แก่ในฝรั่งเศสแถบริเวียรา เมืองคาน ลียอง ใกล้ๆกับกรุงปารีสก็มีคาสิโน บาเรียองเปียนเลแบง ส่วนคาสิโนที่โมนาโกถือว่าเป็นคาสิโนที่หรูที่สุดแห่งหนึ่งในโลกที่อิตาลีมีคาสิโนเวเนเซีย ซึ่งถือว่าเป็นคาสิโนที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เปิดมาตั้งแต่คศหนึ่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด หรือว่าประมาณ สามร้อยแปดสิบ ปีมาแล้ว ที่เยอรมนีก็มีคาสิโนบาเดนบาเดน จะเห็นได้ว่าในสหรัฐอเมริกาซึ่งแต่ละรัฐมีขนาดใหญ่ไม่ต่างจากขนาดของประเทศเลยนะครับ อย่างเช่นรัฐเนวาดาและมิชิแกนที่พูดถึงมีขนาดเล็กกว่าประเทศไทยประมาณครึ่งหนึ่ง ส่วนเฉพาะลาสเวกัสมีประชากรใกล้เคียงกับมาเก๊าและลักเซมเบิร์ก การควบคุมด้านกฎหมายและอาชญากรรมในพื้นที่ที่เล็กกว่า ประชากรน้อยกว่า ย่อมทำได้ง่ายกว่าเมืองใหญ่ๆ พื้นที่มากประชากรมากมาย กรุงเทพใหญ่กว่าสิงคโปร์สองเท่า จำนวนประชากรของกรุงเทพก็มากกว่าสิงคโปร์เกือบสองเท่า ส่วนเรื่องอาชญากรรมและพฤติกรรมของประชาชนไทย เป็นเหตุผลสำคัญที่มีผู้คนลุกขึ้นมาต่อต้านคาสิโน เพราะว่าขนาดยังไม่มีแหล่งอบายมุขที่ถูกกฎหมาย ก็มีเรื่องอาชญากรรมที่เกี่ยวกับการเงิน การกู้ยืม การจี้ปล้น การฆ่า และกระบวนการอาชญากรรมแบบมาเฟียให้เห็นกันอยู่ อีกทั้งยังไม่มีใครเห็นว่าการใช้กฎหมายของไทยนั้นศักดิ์สิทธิ์มีประสิทธิภาพ ส่วนใครจะเชื่อว่า Entertainment Complex เป็นโครงการที่ทำอย่างโปร่งใสสะอาดสะอ้าน เพื่อนำรายได้เข้ารัฐอย่างบริสุทธิ์ใจจริงๆ ถ้าเชื่อว่าโครงการนี้โปร่งใสเช่นนั้น และบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอน ก็ย่อมสนับสนุนได้ครับ ไม่ต้องอยู่เฉย ขนาดผับบาร์ที่เห็นกันในประเทศไทย ก็ไม่มีใครอายุต่ำกว่าเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด เข้าไปเที่ยวกันเลยใช่ไหมครับ ควบคุมได้เฉียบขาดทุกที่เลย LazyWind วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไป